โอเครวมแล้วเดี๋ยวนกพี่พาบินไม่ต้องห่วง มาเร็วมาเร็วเฮ้ยดูตัวนี้ของพี่หน่อย มาเร็วมาเร็ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เรียกกลุ่มนี้เรียกตัวข้างล่าง โอ้ยโอ้โหมาเหยียบกล้องกูถ่ายอยู่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับพี่
โอ้บ้านใหญ่มาด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้ใครดิ่งลงวะน่ะ อ๋อดิ่งกันลงมั่วเลย มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
นี่เปล่า
ใช่เลยพี่ของนาวาครับ ของผมอยู่บนฟ้า ครับพี่
โอ้ผมยังไม่ลงเลย
เป็นไงเป็นไงของพี่พาลงมาส่งแล้วขึ้นต่อด้วยเป็นไง โอ้
โอ้ยยังไม่ลงไปอีกเหรอเนี่ย
ไม่ลงเฮ้ยเหี้ยฝูงแตกฝูงแตก
โอ้บินอย่างนี้ก็ เหนื่อยเลย
ฝูงแตก เฮ้ยตรงนู้นบินไปตัวหนึ่งดูด้วย มันตกใจเลยวะแป๊ะมาเร็ว เร็วเร็วแป๊ะพอดูน้องก่อน มาเร็ว อ๋อไอเวนไปไหนแล้ว